มาดูเฉลยข้อสอบ กันนะครับ ข้อหนึ่ง เลย เป็นเรื่องกรณนะครับ แล้วก็ แยกอันนี้ออกมาก่อนรูทยี่สิบสี่นะครับ เราก็แยกเป็น หก สี่ สี่คูณหก เราก็เลือกตัวที่ถอดสามารถถอดรูทได้นะครับ อย่างเช่นสี่นี้ เราก็เลือกสี่กับหก สี่ หก ยี่สิบสี่ลบห้าสิบสี่รูทห้าสิบสี่แล้วก็แยกเป็น หก เก้าครับเก้าคูณหก แล้วก็บวกกับ เจ็ด ร้อยห้าสิบ หกคูณอะไรเอ่ย อ่าร้อยห้าสิบ หก หก สอง สิบสอง สาม หก ห้า สามสิบ ก็คือหกคูณห้า ยี่สิบห้านะครับ ก็ยี่สิบห้าคูณหก ส่วนด้วยรูทสาม ก็เท่ากับ นี้รูทสี่นะครับ ก็ถอดออกมารูทสี่ก็คือสอง สองมาเจอกับสามตัวนี้นะครับ คูณกันก็เป็นหก หกรูทหก ก็ลบ รูทเก้านะครับ ก็ถอดออกมาเป็นสาม สามรูทหก ก็บวกกับ ยี่สิบห้ารูทยี่สิบห้าถอดมาเป็นห้า ห้าคูณเจ็ดก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้ารูทหก ส่วนด้วยรูทสาม รูทหกรูทหก สามรูทหก ก็บวกลบกันได้เลยนะครับ ได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดลบสามได้สามสิบแปด สามสิบแปดรูทหก ส่วนรูทสาม เสร็จแล้วก็ รูทหกกับรูทสามก็หารกันนะครับ ก็เป็นสามสิบแปด คูณกับรูทหกส่วนสาม ก็ได้เท่ากับสามสิบแปด รูท ตัดกันนะครับ ใส่สีซะหน่อย ตัดกัน ได้สอง เราก็จะได้ สามสิบแปดรูทสองนะครับ ตอบ ข้อ เสร็จแล้วครับ ข้อหนึ่ง